สวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะในวันนี้ทัพไทยก็จะพาทุกคนมาเล่น map กระโดดเนาะซึ่งแบบนี้เนี่ยก็จะไปเนี่ยจำชื่อ map ไม่ได้ แต่มันจะเป็น map ที่กระที่มันจะสุ่มทุก ห้า วิให้เราเนี่ยเจอเหตุการณ์ต่างๆ ขณะที่เราเนี่ยเล่น obby ไปด้วยเนาะอย่างกรณีเนี่ยคือตะไพอ่ะสุ่มได้ไม่มีเขนจากนั้นก็สุ่มได้หอยทากซึ่งตะไพก็เดินช้าลงตะไพไม่สามารถจะกระโดดได้นอนเอ้าแล้วทำงี้ตะไพเจอกับซูมเอา โอ้โหตะไพเดินช้าจนเราไม่สามารถจะกระโดดข้ามได้ กรรมแล้วไง ถ้าไปถึงกับต้อง reset character นะ จริงๆก็อยากให้ผ่านนั่นแหละแต่ว่าตายซะก่อนมันไม่ถึงอะเมื่อกี้เหมือนกับตะไพจะสุ่มได้ตาย เฮ้ย ไม่ เฮ้ยสุ่มไม่ตายนี่คือยังไง อ๋อไพไม่ตายเพราะว่าตะไพอะมีเกาะสวรรค์อยู่ตะไพมีเกาะอยู่ตะไพก็เลยไม่ตาย อือหือ ตัวตลก เอาตะไพคราวนี้ไปเป็นตัวตลกตะไพอือหือหลากสีเลย แล้วเพื่อนเป็นอะไรเนี่ย เพื่อนตัวใหญ่แต่ว่าแบบเขาแข็ง เอาได้ตาบอด ไม่เป็นไรตะไพยังพอเห็นอยู่ ตาบอดนี่คือจะไม่เห็นอะไรนะหน้าจอเราดำมืดไปเลยอ่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าใครโดนนี่ก็ ก็ต้อง จำใจเนาะ เออ อันนี้ไปได้ซูมเอาอีกแล้ว อือหือ มองยากอยู่นะ แต่ไม่เป็นไร ซูมเอายังดีกว่าตาบอดอะซูมเอายังพอเห็นนู่นเห็นนี่อยู่ โอเค มันนับถอยหลังอีกแล้ว คือมันนับถอยหลังประมาณห้าวิไว้ทุกคน ซึ่งเอาไปได้ตาย ไม่ ขอ checkpoint ก่อน เรียบร้อย ตายนี่เกือบ ก็คือต้องไปเริ่มใหม่อ่ะ เอาไปได้แข็ง โอ้โห แข็งแล้วหน้าจุ่มดินเฉย ไปเอาไป อย่าเพิ่งได้ตายนะ ตายอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเค checkpoint พอดีเลย โอ้โห ได้ตาย มีแอดมินกันเรา แต่ว่าแอดมินต้องเสีย เอ้า ถ้าไปได้แฟลตแล้วไปเผลอ ถ้าไปเผลอเดิน เย็ดแม่ ถ้าไปสุ่มแล้วไม่มีขา ต้องรีบเดินไปตรงนี้เป็นทางยาวๆเลยอะถ้าไป อุ๊ย ได้จิงโจ้ อืม จิงโจ้มันแบบกระโดดสูงอะทุกคน เออ ต่อไปเป็นใจแอนอีก โอ้ กระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ได้ โอ้โห แล้วไปต้องตกเลย เย็ด อือหือ ดูมันเกมกวนตีนไหม ต่อไปเป็นคุ ต่อไปเป็นซูมเอาอีกแล้ว แล้วเพื่อนต่อไปก็เดินไปตาย อ๋อ เพื่อนต่อไปมันได้เดทไงมันก็เลยตาย เฮ้ย ตรงนี้มันยาวอ่ะทุกคน ใครได้เดทนี่คือแบบ โคตรไอ้นั้นเลยนะ โคตรเสียใจอ่ะ โคตรเสียดายเลย โคตรโชคร้าย บิ๊กเฮดหัวใหญ่ หัวใหญ่ก็ไม่ ไม่น่ามีอะไรเกิดขึ้นนะ อย่าง อย่าง อย่างเดียวคือที่อยากได้ก็คืออยากได้ตายก็พอ อ๋อ ต่อไปเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งของทุกคน เราก็จะเห็นทุกอย่างอ่ะเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็คือแบบไม่เห็นตัวละครเราแต่เห็นด้านหน้า เอา แล้วคือมันกระโดดยากกันเข้าใจไหม เอ้าทำไมยังไม่ checkpoint ดีเออ อย่าลืม checkpoint เออกู checkpoint นะ อย่าเสร่อให้กูไปเริ่มใหม่ตรงนั้น อ่า ผ่านไอ้ด่านเว้นแล้วมาได้ทีนึงอ๋อได้แคนการูเอ้า กระโดดข้ามไปก็ไม่ได้โถ่เอ้ย วิมีระเบิดด้วย เอ้า ต่อไปได้ใจแอนอีกคราวนี้โอ้ไปข้ามไปไม่ได้นะ โดนแล้วก็ตายอ่ะใจแอนผ่านบือ ตาบอดตาบอดเออรอก่อน โอเคไปผ่าน อ่า ตอนนี้ไปมีเทคนิคทุกคนต่อไปจะพยายามเหยียบนี้ อึบโอ๊ยตาบอด โอ้โถ แต่ไม่แปลกเลยถ้าเกิดว่าอยู่ดีสุ่มได้คนตัวใหญ่อ่ะผ่านไปไม่ได้แน่นอน โอ้โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์วีวิตแม่ ไปเรื่อยๆแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เฟรช เฮ้ยโอ้ สะพานอยู่แล้ว โอเคอันนี้ไปก็ผ่านแล้วเนาะ จะบอกว่าอันที่มันผ่านได้คือเราก็แค่เอาจะไปได้แข็ง อันที่ผ่านได้คือเราแค่มองทะลุกำแพงไปมันก็ผ่านแล้วอันไหนที่แบบมันผ่านไปไม่ได้อะมันจะ พอเราซูมแล้วมันจะติดเออไม่ต้องทำเทคนิคแบบทัพไพก็ได้นะที่แบบ ที่แบบไป เจ็ดสิบสองอยู่อะเออได้แฟดโอ๊ย ที่กูได้แฟดนี่กูต้องตายตลอดเลยอะกูอยากได้แบบวิ่งเร็วบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไอ้คราวนี้จิงโจ้อีก แล้วคือด้านหน้านี่ก็ไม่ checkpoint กูด้วย เกมโคตรดี จะไปสู่ไม่ใจแอน โอ้ย ใจแอนอะไรมึงกระโดดแค่นี้เนี่ยหึ ตัวใหญ่แต่ไม่กระโดดเท่าเต่าได้ อันไหนแย่ๆนี่คือได้บ่อยมากเลยอะอย่างเช่นไอตาบอดนี่คือได้บ่อยมาก และคือไอที่มันสุ่มๆอยู่อะมันมีไม่กี่อันเองนะ เออ อุ้ยได้ระเบิด เออ ผ่านสักที ในสเนลอีกโอ้ย ตายดิมั้ง ตอนนี้เราไปก็มาถึงด่านไอ้ตรงม่วงๆชมพูชมพูนี่แล้วนะรู้สึกว่าเขาจะให้เราแค่เดินไปเรื่อยๆ โอเคมีอะไรยาก ในหัวใหญ่หัวใหญ่ไม่มีอะไรหัวใหญ่นี่รู้สึกว่ามันมันจะไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะ แขนเนี่ยก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยแต่ว่า ไอ้พวกแบบตาบอดอะไรเงี้ยตัวใหญ่นี่คือแบบผลกระทบโดยตรงเลย โอเคจิงโจ้ทำให้ไฟกระโดดสูงขึ้นจนทำให้มาถึงตรงนี้เลย เอาไปได้ตัวใหญ่อะ ซูมเอาอีก โอ้ย คราวนี้ระเบิด จับไม่ได้หรอก สงกรานต์นี้ทุกคนไปเที่ยวไหนบ้างเอ่ย ถ้าไพ่เนี่ยได้ไปเที่ยวเนาะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วคือแบบกลับมาก็เหนื่อยพอสมควร ก็น้ำเสียงก็ไปก็ แล้วก็การพากย์คลิปก็จะแบบเห่ยๆแบบนี้แหละ คือกูเหนื่อยเอาง่ายๆ